ไม่ได้เหมือนกันเนาะ
สวัสดีครับ ผมป๊อกนะครับ วันนี้นะ ได้เลิกงานยามดีนะ ได้มาส่งรถให้สีแดงนะครับ พร้อมที่มานะ เดี๋ยวเราจะ ทำการนะครับ ส่งมอบนะครับ โดยที่จะมีอาจารย์กี้นะครับ มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับ ที เอ็ม อาร์ เนาะส่วนตัวรถเนี่ยก็ วันนี้ก็เราอยู่ที่ที่ไหนที่ปากช่องเนาะบางแก
ใช่
เอ้ยปากอโศกเออปากอโศกนะครับก็ฟาร์มก็
ปางอโศก
มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าตัวร้อยห้าสิบตัวอัพนะ ก็เดี๋ยวเลยเป็นไงไปชมกันนะครับไป
อ่ะทีนี้ เมื่อกี้คนขับนะ เราติดเครื่องนะหมุนเพลาแล้วนะนะครับมาเพลานี้มันจะต่อเข้าไปที่เครื่องนะครับเครื่องมันจะมี ต่อไปที่หัวเกียร์หัวเกียร์มันอยู่ด้านใต้นะครับพอหัวเกียร์มันอยู่ด้านใต้มันจะไปหมุน แกนของตัวผสมนะครับแกนของตัวผสมเอาขึ้นไปดู ขึ้นไปดูขึ้นไปออกกำลังหน่อยนะขึ้นไปดูเห็นแกนของตัวผสม ระวังนะครับไม่ต้องขึ้นไปสุดอ่าเห็นไหม เห็นใบใหญ่ๆดำๆไหม มีใบมีดอยู่เห็นไหม อย่าลงไปนะลงไปยุ่งเลยนะอ่าลงไปแย่เลยนะเอาลงมาลงมานี่เห็นแล้วนะนะครับอย่างนี้นะ โอเค เรา เอาวัสดุใส่เอามาเข้าใจทุกคนมาตรงนี้ เราใส่เราเอาวัสดุที่จะผสมใส่ก็คือเนี่ยอย่างเนี้ยฟางเนเปียนะครับกากมันนะครับใส่เข้าไปตามน้ำหนักที่กำลังจะบอกดังต่อไปนี้นะครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราใส่อะไรเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมี กิโลบอกที่นี่ นะครับมีมีกิโลบอกที่นี่เราเติมเข้าไปเท่าไหร่ พอเติมเข้าไปได้ปั๊บนะครับเราก็มากดรับรู้มันก็เรียกว่าแทนะครับแล้วก็ใส่ตัวต่อไปนะครับสมมติเราจะใส่ห้าอย่าง เราไปอย่างที่หนึ่ง นะครับพอดีแล้วนะครับผมยังไม่เปิดหน้าจอตอนนี้คุณยังมองไม่เห็นนะแล้วก็ กดปุ๊บรับรู้มันว่าอ๋อตัวนี้ครบแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะข้ามไปตัวต่อไปเป็นที่ที่สองที่สามที่สี่จนกระทั่งเสร็จ พอเสร็จเรามาเก็บกดตัวเน็ตกอล์ฟ มันจะออกมาว่าเรามีอะไรอยู่เท่าไหร่ในนี้ นะครับ นะเรามีกี่กิโลกี่ตันอยู่ในนี้น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ในนี้
น้ำหนักน้ำหนักรวม
แล้วก็คลุกกันไปสักประมาณ ไม่เกินยี่สิบนาที ขึ้นไปดูอีกทีนึง ความละเอียดมันพอที่จะกินไหมเรารู้สึกได้ว่ามันหอมเข้ากันดีแล้วนะหลังจากนั้นก็ หยุดนะครับวิ่งเข้ามาในคอก เปิดประตูจ่ายอ่าเมื่อกี้เรายังไม่ได้สอนเปิดประตูใช่ไหมอ่าโอเคนะครับประตูมาอยู่ด้านนี้มามามาไปด้านโน้น ด้านนี้อ่า พอมันพอดีปุ๊บเนี่ยนะ ฝั่งด้านนี้ เป็นฝั่งที่วิ่งเข้าหารางเสมอด้านนี้นะ ตอนนี้เราก็วิ่ง วิ่งเข้าไปจ่ายฝั่งด้านนี้ก่อนวิ่งเข้านะจ่ายวัวฝั่งด้านนี้ ทางด้านโน้นกลับได้ไหมคอก
ได้
ฮะ
ได้
กลับได้เพราะตอนกลับได้ วิ่งจ่ายฝั่งรางนี้ นึกออกไหมนะครับเพราะคือประตูเนี่ยคือฝั่งฝั่งที่วิ่งเข้าหารางเสมอ นะครับอ่าในลักษณะนี้นะอ่ะ วิ่งจ่ายด้านนี้นะครับกลับรถจ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยการเปิดประตูทีนี้ประตูนี่นะ เราผสมเสมอสองตันนะ ประตูเนี่ยเราจะเปิดมันจะเลขหนึ่งมันจะขึ้นทั้งหมด เปิดแค่เบอร์สองหรือเบอร์สามขึ้นอยู่กับปริมาณที่เรามองว่าวัวมันเยอะไหมตรงนั้น ถ้าวัวเราเยอะ เราเปิดประตูให้กว้างมันก็จะกองลงไปเยอะ
อืม
นะครับถ้าวัวเราน้อยแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองมันก็
ค่อยๆลง
ค่อยๆลงนะอย่างนั้นเองอันนี้ การเปิดประตูน้ำมันมันต่อมาที่นี่มานี่นะครับ นี่เปิดประตูอยู่นี่ อ่าตัวเปิดประตูอ่าลองก่อนก็ได้เดี๋ยวเราลองก่อนเนี่ยดึงขึ้นไปนี้เปิดดันลงมานี่ปิด อ่าเนี่ยตัวนี้เปิดประตูนะ
ตัดเลย
นะครับ
ตัดเลย
อ่า
เออ
อ่าลองลองลองให้ดูลองดูได้เอาจากด็อกลองอ้าวไป นะ อ่า อ่าเอออาจจะมันอยู่ที่สายโอเคนั่นแหละดึงขึ้นยกอ่า เออ จริงๆก็จะความรู้สึกมันจะให้ให้เปิดเดี๋ยวดึงมานี้ นะฮะให้ปิดไปทางโน้นนะครับ มาดูทางนี้นะครับมามาดูมาลงมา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 
มาดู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  มาเร็วมาดูกันเร็วมาดูกันเร็วมา
มันผสมกันยังไงมันผสมกันด้วยแกนอย่างนี้นะพี่เสื้อเขียวคนขับรถโหลดเตอร์ด้วยเนี่ยไอใบมีดน่ะเป็นมันเป็นใบมีดอยู่เจ็ดใบไอหกใบนะครับเดินใบมีดใหญ่ๆน่ะมันเป็นตัวตัด มันเป็นตัวตัดนะครับ วิธีการใส่อาหารเอาที่หยาบที่สุดใส่เข้าไปก่อน ละเอียดสุดใส่ทีหลังอะไรก็แล้วแต่ถ้าหยาบสุดใส่ไปก่อนตอนนี้ที่กองอยู่เนี่ยอะไรหยาบสุด
ฟางครับ
ฟางอ่าฟางใส่เข้าไปก่อนนะครับตามน้ำหนักตามสูตรที่เรากำหนดใส่ตุ้มเข้าไปนะครับก่อนเลยมันก็จะสับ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  เวลาใส่ฟางไปให้ใส่ลิ่มด้วย นี่อันนี้เขาเรียก ไอตัวขัดตัวลิ่มมันตัวลิ่มมันนะอย่างเงี้ย พอใส่ฟางเข้าไปเนี่ยดันในตัวนี้เข้าไป มันมีสองด้านนะปึ๊บ อ่ะดันเข้าไปด้วยเนี่ยนะตอนตอนใส่ฟาง ทำไมต้องดันตัวนี้เข้าไปเพราะว่า เราใส่ฟางเข้าไปตุ้มเนี่ยมันจะหมุนไปตามเกลียว ถ้าไม่มีอะไรขัดมันฟางก็จะหมุนเล่นไปเรื่อย หมุนเล่นไปเรื่อยอันนี้ไปเป็นตัวปะไว้ยันไว้ฟางก็จะถูกสับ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 เพราะฉะนั้น บอกเมื่อกี้ผมบอกอ่าเฮียไว้ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องปั่นฟาง เอาไอ้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะไม่ต้องไปปั่นนะนะครับในลักษณะนี้นะอันนี้สลักเนี่ยมีด้านนี้ กับด้านโน้นสองด้านใส่เหมือนกันเลยนะครับใส่เหมือนกันเลยตอนใส่ฟางเข้าไปนะนะครับในลักษณะนี้
เท่ากัน
นี่ รอบเนี้ย ยังไม่พอเราเร่งเครื่องที่ สองพันสี่ พี ที โอ มันออกมาห้าร้อยสี่สิบตัวนี้จะหมุนยี่สิบเก้ารอบสามสิบรอบอะว่ากันเลยต่อนาทีมันจะหมุนอืบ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 ตัดไปเรื่อยนะในลักษณะนี้นะครับหมุนสามสิบรอบต่อนาทีนะในลักษณะนี้ลิงให้เห็นก่อนเอาโยนสต็อก ส่วนสำคัญมันมาดูตรงนี้ เราทำงานนี่เมื่อไหร่ก็ตามที่ในฟางเราหรือในเนเปียเรามีเหล็กเข้ามาตะปูตะปูนะ ตะปูอันตรายไหมกับบัว อันตรายนะ มันก็จะถูกแม่เหล็กตัวนี้จับเอาไว้เพราะฉะนั้นเราใช้งานไปทุกวันเปิดฝาขึ้นมาถ้าล้างถังมีเหล็กอะไรก็แล้วแต่ที่เกาะอยู่ตรงนี้ให้ออกทันทีเลยนะ มันไม่ต้องผสมครั้งต่อไปเข้าไปเพราะว่า มันจะอันตรายกับวัวของเรานะครับก็เรียกว่าเป็นแม่เหล็กที่คอยจับเศษเหล็กเอาไว้ในถัง นะ นะครับในลักษณะนี้ต้องกวาดออกมานะครับในลักษณะนี้นะนะครับอยู่ตรงนี้ ใบมันนะครับเมื่อใช้งานไปหนึ่งปีมันอาจจะคมน้อยหน่อยนะครับหรือสึกครั้งเนี้ย นะครับประมาณปีสองปีถึงจะ ค่อยเปลี่ยนมัน นะครับมันจะเป็นวัสดุที่สึกหรอใบมีดนะครับแต่ว่าน้อยยากนานกว่าจะเปลี่ยนนะครับในลักษณะนี้มันมันเนี้ยนะครับมันมีอยู่หกใบนะนะครับไปถึงข้างบนโน้น นะครับนะ
มีมีมีส่วนเพิ่มเติมนิดนึงเวลาเวลาตัวเนี้ยเวลาเวลาจะเปลี่ยนอ่ะ
คืออะไรครับเฮีย
มันต้องมันต้องเอาแก๊สมาเป่าเนาะ เพราะว่าหญ้าหรือว่าเราเราทำกันเนี่ยมันมันปั่นจนมันรูดไปหมดเลย
มันมัน มันสึกมันมันเหี้ยนหมดเลย
มันมันถอดไม่ได้อ่ะเพราะง่ายๆต้องเป่าอ่ะ
หัวน็อตมันเสีย
เกลียวมันมันไม่หมด
หัวน็อตมันเสีย
อืม
ใช่ใช่อันนั้นเวลาอย่าตกใจว่าถอดไม่ได้ถ้าถึงเวลาเปลี่ยนจริงๆอ่ะ
ผมถอดได้
แล้วลูกหมู
แรงเยอะนะ
เอาลูกหมูปาดทิ้งแล้วก็แล้ว
ลูกหมูตัด ตัดทิ้งเปลี่ยนน็อตใหม่
แก๊สมีแก๊สเรามีเรามีมีครบ
ก็แล้วก็เปลี่ยนน็อตใหม่
ครับ
จ้ะ
ลักษณะนี้นะ
อ่ะจะจะตกใจ
โอเคการปิดเปิดประตูรู้แล้วนะนะครับการปั่นรู้แล้วนะ เหล็กตรงนี้รู้แล้วนะนะครับในลักษณะนี้การเปิดจ่ายเนี่ยการเปิดจ่ายเนี่ยทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่า ตรงนี้มันปรับได้ปรับความสูงต่ำตรงนี้ได้ขึ้นอยู่กับว่ารางอาหารเราสูงเท่าไหร่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่ปากคอกมีรางอาหารอยู่ไหมหรือว่าแบบบุ๊แบกกับพื้นเลยใช่ไหม
ไม่มีรางครับ ครับ
แบกกับพื้นอย่างเนี้ยมันสะดวกสุดไหม ออกมาปุ๊บมันไหลลงทิ้งเลยออกปุ๊บไหลลงทิ้งเลยก็สะดวกสุดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเรามีรางอาหารสูงขึ้นมาเจ็ดสิบเซนเราก็ต้องปรับอันนี้ขึ้นมาให้เข้ารางในลักษณะนี้นะนะครับอ่ะโอเคตอนนี้ก็ตามลำดับมันเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับ
ไม่มีอะไร
น้ำมันตัวนี้คือน้ำมันอะไรนะครับน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกอ่าน้ำมันเกียร์นะเขาเรียกว่าน้ำมันเกียร์นะครับเป็นน้ำมันไฮดรอลิกด้วยแหละ
ใช้เบอร์ครับเนี่ย
เก้าสิบนะ
ทั่วไป
ทั่วไปนะครับเก้าสิบ อี พีนะครับเก้าสิบ
ทั่วไป
อี พี เป็นน้ำมันที่หล่อลื่นหัวเกียร์ด้านใต้เนี่ยลองก้มไปดูนะครับหัวเกียร์อยู่ข้างล่างเนี่ย
มันเริ่มเลย
หัวเกียร์เบิ่มเลยมีเฟืองเฟืองเกียร์เล็กๆซ้อนกันอยู่เป็นตับเลยนะ
มันเริ่มเลย
นะครับเพราะว่าไอ้นี่มันหมุนจีเลยแล้วมันมาทดอยู่ข้างล่างนะครับทดทดทดกระทั่งสูงขึ้นมา
อ่า
ห้องเกียร์มันสูงระดับเนี่ยนะคือระดับน้ำมันนะ ที่มันสูงขึ้นมาจากพื้นขึ้นมาถึงเนี่ยตอนนี้คือระดับมันอยู่นี้นะครับจากพื้นจนถึงเนี่ย หัวเกียร์เนี่ยสูงประมาณเมตรหนึ่ง
อืม
นะครับมันมีเฟืองทดอยู่ข้างในเยอะแยะเลยนะครับอันนี้น้ำมันเนี่ยประมาณปีนึง นะครับหนึ่งปี
กี่ครั้ง
นะครับปีละครั้งค่อยเปลี่ยนถ่ายการเปลี่ยนถ่ายช่างทางศูนย์มา service นะครับมาเปลี่ยนถ่ายให้เราเปลี่ยนถ่ายเองไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันต้องอัดด้วยน้ำมันต้องอัดเข้าไปในในฝั่งด้านในนะครับ
มันมีที่ที่ที่นี่มีนี่ไอไอตัวปั่นจ่ายน้ำมันไหมครับ
ปั่นอัดนะ
มันอัดเข้าเพราะนี่มันปล่อยออกแล้วมันอัดเข้าไม่ได้มันไม่ได้เติมไงมันต้องอัดเข้าไป
ต้องอัดเข้าไป นะอ่ะโอเคทีนี้ มันรู้น้ำหนักมันรู้ได้ยังไงตัวชั่งมันอยู่ที่ตัวหนึ่งนี่
เห็นไหม
ตัวที่ส่งสัญญาณน้ำหนักนะนะครับอยู่นี้ตัวหนึ่งนะนะครับนี้นะตัวนะนะครับแล้วก็อยู่ที่
ข้างหลัง
ตรงนี้นะครับอีกสองตัวซ้ายขวานะครับตรงนี้สองตัวซ้ายขวานะครับอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นสามจุดมันจะส่งนั้นสัญญาณเข้าไปรวม แล้วก็ส่งน้ำหนักขึ้นที่หน้ากล่อง นะครับส่งสัญญาณขึ้นที่หน้ากล่องนะครับเอามามาตรงนี้นะ วิธีการ ผสมทุกครั้งเราก็ต้องเปิดตัวนี้เอาไว้ก่อนพอเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นเนี่ยคูณ ตอนนี้น้ำหนักมันติดลบ อยู่ยี่สิบหกกิโลไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องไปแปะไม่ต้องไปแปะนะโอเคอย่างนี้นะนะครับติดลบอยู่ยี่สิบหก หกกิโล เราทำให้มันเป็นศูนย์นะครับ กดตรงนี้นะ ปึ๊บแค่ไว้ครั้งนิดนึง อ่ามันก็มาเป็นศูนย์มันเป็นศูนย์นะในลักษณะนี้ทีนี้พอเป็นศูนย์เนี่ยเราเริ่มเติมได้เติมเท่าไหร่เข้าไปนะครับอ่ะ น้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ครับ หกสิบขึ้นไปดูนี่ครับ
เอาขึ้นเลย
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นไปดูด้วยครับอ่าขึ้นไปดู
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อีกท่านหนึ่ง ใกล้เคียงกันแล้วแหละเห็นไหม นิดนึง
มันจะขึ้นทีละสอง
โอเค
เมื่อเช้ากินข้าวเยอะ อ่านะครับมันเลยเพิ่มไปสองกิโลนะเอาลงมาอันนี้ถ้าเกิดเราจ่ายพอจ่ายอาหารเสร็จมันควรจะเหลือศูนย์เท่าเดิม ทำไมเท่าเดิมก็คือสองอ่ามันศูนย์เห็นไหมนะครับในลักษณะนี้นี่คือน้ำหนักจะบอกพวกเราตามความเป็นจริงที่เราใส่วัสดุเข้าไปเราใส่เข้าไปเท่าไหร่ปั๊บมันก็จะบอกตามความเป็นจริง นะครับที่เราอ่าไม่ว่าจะเราเติมเข้าไปหรือจะเราจ่ายออกมันบอกตามความเป็นจริงนะครับในลักษณะนี้นะอ่ะโอเคทีนี้ เราจะเติม อาหารเติมเติมวัสดุนะครับไปสามอย่าง จะเติมเข้าไปสามอย่างนะครับอ่ะในลักษณะนี้เดี๋ยวผมขอสามคนนะครับน้อง อ่าน้อง น้องเป็นอาหารทีละอย่างนะนะครับที่จะเติมเข้าไปนะนะครับผมเปิดเครื่องเซตศูนย์เรียบร้อยแล้วนะผมต้องการเติมฟางเข้าไปนะครับอ่าน้องเป็นฟางขึ้นไปยืนบันไดสูงสุดเลย สูงสุดเลยนะเป็นฟางนะครับอ่าเป็นฟางนะเอายืนไว้ยืนไว้นะครับ ผมใส่ฟางเนี่ยพอดีแล้วตอนนี้ผมโอเคแล้วกับฟางผมมากดที่ตรงแท ปุ๊บ มันกลับมาศูนย์ให้
อ่า
นะครับมันจำแล้วฟางเนี่ยอยู่ยังไม่ต้องลงไม่ต้องลงอยู่ข้างบนมันจำฟางเอาแล้วตอนนี้นะนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะใส่เนเปียสับนะครับเอาน้องขึ้นมาน้องเป็นเนเปียอยู่บันไดขั้นที่สอง
อยู่ได้ไหม
นะครับอ่าอยู่ได้ไหมเลยบันไดขั้นที่สามก็ได้อ่าบันไดขั้นที่สองอ่านะครับเป็นเนเปีย
ไม่ได้หนึ่ง
นะครับ ผมเติมเนเปียไปอีกเท่าไหร่น้องน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองอ่ะเจ็ดสองนะครับ ผมอ่ะโอเคแล้วกับเนเปียเจ็ดสิบสองกิโลผมกดปุ๊บอ่านะครับมันจำให้แล้วสองอย่างนะครับจำให้แล้วสองอย่าง ผมต้องการที่จะใส่มัน ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้เลยผมต้องการที่ใส่มันป่นนะนั่นนั่นมันฝักอ่ะน้องขึ้นมานะครับอ่ะตอนนี้ตรงนั้นไม่มีที่ขานี้ก็ได้เอาขานี้เลย นะครับอ่ะใส่เข้าไป นะครับอ่าบังหน้าอย่าบังหน้าจออย่าบังหน้าจอนะครับอ่านิดนึงหลบไปนิดนึงมานี่ก็ได้มาฝั่งด้านนี้หน่อยนึงฝั่งด้านนี้หน่อยอ่ายืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
อ่ะหกสิบแปด
หกสิบแปดอ่ะโอเคเท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองหกสิบแปดนะครับอ่าตอนนี้ใส่หกสิบแปดเข้าไปกินแล้ว
เจ็ดสิบสอง
นี่ปุ๊บอ่ามันกลับเป็นศูนย์ พอแล้วครบสามอย่างแล้วเราอยากจะรู้ตอนนี้ สามอย่างแล้วเราอยากจะรู้น้ำหนักรวมเท่าไหร่เราไปกดตรงนี้ สองร้อยอย่าเขย่าอย่าเขย่า ทั้งหมดรวมกันสามคนนะครับสามอย่างอาหารเป็น สองร้อยสิบหกกิโล อ่ะพี่เสื้อเขียวถ้าเกิดเรารู้นะเราจะใส่อะไรมันมันบอกให้เราเลยสองร้อยสิบหกกิโลอ่ะทีนี้ ผสมผสมเสร็จนะวิ่งไปปากคอกเราจ่ายนะครับเราจ่ายออกอ่ะเดี๋ยวคุณยืนนะคนอ่ะเราจ่ายออกไปให้
ออกไปหนึ่งคน
หนึ่งคนอ่ะลงมาหนึ่งคนมันควรจะลด
อ่ะมา
ตามน้ำหนักของคุณที่เติมอ่าลดลงไป อ่ะเราจ่ายไปอีกอ่ะมามันควรจะลด อ่าจ่ายอ่ะต่อไปฟางออก <laughs> กดที่หนึ่งเป็นฟาง นะครับวางลง ปึ๊บอ่ะโอเคเอามือออกมันควรจะเป็นศูนย์
คู่มือครับตัดออกมาหน่อย
อ่าโอเคนี่ก็จะเราจ่ายออกมาหมดถังแล้ว นะครับในลักษณะนี้นะโอเคทีนี้ เวลาเราจ่ายความเป็นจริงเวลาเราจ่ายนะมันไม่ออกจนเกลี้ยงนะครับ เพราะว่ามันยังค้างอยู่บนใบมั่งอะไรมั่งมันไม่ออกจนเกลี้ยงหรอกมันยังค้างอยู่นะครับตอนที่เราจ่ายสุดท้ายเสร็จให้เร่งรอบเครื่องให้หมุนแกนให้เร็วให้สะบัดให้เร็วหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้สลัดออกมาให้มากที่สุดนะครับแต่ว่าถึงมันมันไม่หมดก็ไม่เป็นไรเพราะเรามาผสมใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็เซตค่าตรงนี้เป็นศูนย์อีกทีหนึ่งนะพี่นะนะครับไม่ได้ค่าตรงนี้เป็นศูนย์อีกทีหนึ่งมันก็จะเริ่มใช้ได้ใหม่ลักษณะนี้นะครับเหมือนกับอ่าคิดว่าพร้อมที่เติมได้ยังตามที่อธิบายมาเติมอะไรก่อนครับ ฟางนะครับอ่าโอเคงั้นยืนเดี๋ยวยืน ยืนยืนยืนตรงนี้ด้วยกันก่อนเดี๋ยวผมผมไปเอาตัวเลขมาอธิบายแป๊บเดียวยืนด้วยกันก่อนนะ
มาเลย พร้อมปั่นแล้ว
ไปลงมาลงมา
หนุนล้อนะหนุนล้อ หลักการนะก็คือใส่ อาหารหยาบที่สุดก่อนนะครับอาหารที่ต้องการตัดนะครับ
อ่าคอยดูไว้นะ
นะ
คอยดูไว้ฟางสองร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับดูไว้ไปบอกเขา
ต้องการตัดก่อน เอกเอกเอกเยอะกัน เบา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  โอเค ได้ครับเดี๋ยวเช็คอีกรอบนึง
วนขึ้นมาเลยมันยาก
ตอนนี้ก็ผสมเสร็จแล้วนะครับก็นี่กำลังถอยเข้ามาเลยเนาะเดี๋ยวมาลองจ่ายกันดูเนาะ ตอนนี้ในในถังนะครับอยู่ราวๆ สองจุดหนึ่ง ตันนะครับ จะถอยเข้ามาก่อนตั้งลำ อ่ะสองตันเห็นไหม
เดี๋ยวหน่อยแกมาบ่อยไหม ทุกทุกอ๋อครับอ๋อนอกนั้นทุก
ไปเลย
เด็ก
เสร็จยังก็ส่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะครับทำการจ่ายทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนาะสาธิตเรียบร้อยนะก็ต้องขอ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 บคุณคุณลูกค้านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือ เจ้าตัว ที เอ็ม อาร์ เนี่ยเดี๋ยวผมก็แจ้งไว้ก่อนเนาะอย่างเจ้าตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย อ่ะแต่ตัว ที เอ็ม อาร์ เนี่ย แปดแสนสี่หมื่น นะครับ ผ่อนได้นะผ่อนร่วมกันได้นะครับดอกเบี้ยผ่อนเป็นทั้งรายเดือนรายปีรายอะไรผ่อนได้หมดเนาะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย